พี่น้องที่ซื้อประกันระวังโดนตัวแทนหลอกแบบนี้นะครับ จากข่าวนะครับที่มีตัวแทนหลายคนนะครับ เอาข่าวเกี่ยวกับ Co-payment มาตีแผ่ใส่ไข่เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ว่าจะต้องโดน Co-payment หลังจากวันที่หนึ่งมกราคม วันนี้ผมจะมาเปิดเผยนะครับว่าความจริงนะครับ แฟกต์มันคืออะไรกันแน่ เพราะผมไม่อยากจะให้พี่น้องถูกตัวแทนประเภทนี้หลอกเอาได้ ถ้าเขาคิดจะหลอกเราวันนี้ พี่น้องคิดดูครับ ถ้าเราปล่อยเขาเอาไว้เป็นหอกข้างแคร่ดูแลกรมธรรม์ของเราเนี่ย พี่น้องคิดว่ามันจะน่าไว้ใจไหมครับ ผมได้นะครับไปเอาข้อมูลนี้มานะครับว่าข่าวที่ว่านั้นน่ะมันเป็นจริงแค่ไหนนะครับ มันจะเริ่มวันที่หนึ่งมกราเลยใช่ไหม อันนี้นะครับจากข่าวนี้ประชาสัมพันธ์นะฮะ ข่าวประชาสัมพันธ์ของคปภ.นะครับ จากที่อ่านดูนะครับ มันเป็นเพียงแค่การหารือการประชุมอะไรเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการลงนามมีผลบังคับใดๆทั้งสิ้น ที่นอกเหนือไปจากประกาศนะครับคำสั่งของนายทะเบียนที่ สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ New Health Standard ที่ประกาศไปแล้ว มันไม่มีอันอื่นใดนะครับ ที่มันมีมากกว่านี้ และก็ระบุว่าวันที่หนึ่งจะถูกใช้ทุกบริษัท คปภ.เพียงแค่บอกว่าเออ เอาไปหารือนะ มาคุยกัน นู่นนี่นั่น เอาเสนอมาจะเอายังไงนะครับ ส่วนของบริษัทประกันเนี่ย ก็อยากจะทำเนาะ ในส่วนนี้ว่าไอ้ข้อหนึ่งเนี่ย ค่าโคเพจ่ายมีเอ่อเคลมเยอะเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย นี่คือบริษัทเขาอยากจะทำนะ ได้เสนอแนวปฏิบัติ ได้เสนอเนาะ เออ บริษัทเสนออยากจะได้แบบนี้ ส่วนคปภ.เขาบอกว่าก็มีประกาศ New Health Standard เอาไว้แล้วไง เออ ก็บริษัทจะทำตามอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งนี้ที่ได้อนุมัติไปตามนี้ เออ อะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกันเนาะ เออ อะไรที่ประกาศไปแล้วกฎหมายบังคับใช้แล้วก็ทำภายใต้กฎหมายที่ได้อนุมัติไปตามนั้นเลย ทำได้ เออ นี่คือข่าวประชาสัมพันธ์เนาะ จากการพูดคุยหารือกันนะครับ และผมก็จะมาให้พี่น้องได้ดูเนาะว่าคำสั่งที่มันมีผลทางกฎหมายประกาศจากคปภ.มันหน้าตาจะต้องเป็นยังไงนะครับ ในเว็บไซต์คปภ.เนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยในส่วนที่เป็นกฎหมายและกฎเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีหน้านี้เนาะ เออ มาดูกันว่าแต่ละหน้าคำสั่งนายทะเบียน ประกาศสำนักงานคปภ.ประกาศคปภ.ประกาศกระทรวง อะไรอย่างเงี้ย เออ มาดูหน้าตามันจะเป็นยังไงเอกสาร หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ มีหัวกระดาษของคปภ.มีผู้ลงนามคำสั่ง หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันมีผลทางกฎหมายนะ อ่ะ อันอื่นมั่ง ประกาศสำนักงานคปภ.เหมือนกันครับ มีหัวกระดาษคปภ.มีรายละเอียด มีผู้ลงนามคำสั่งนั้นๆ ประกาศนั้นๆ ประกาศนายทะเบียน อ่ะ เหมือนกันครับ หัวกระดาษคปภ.
คนลงนามคำสั่งประกาศนั้น แล้วไอ้ข่าวเนี้ยประชาสัมพันธ์เนี่ยข่าวประชาสัมพันธ์มันก็คือว่าเออวันนี้มีการพูดคุยหารืออะไรกันบ้างเออเอามาเล่าให้ฟังนะมันยังไม่ได้มีเป็นข้อบังคับมีผลทางกฎหมายใดๆนะครับก็พี่น้องก็ลองไปคิดดูนะว่าคนที่เอาข่าวพวกเนี้ยมาตีแผ่ใส่ไข่ใส่ไฟพี่น้องคิดว่าพี่น้องควรจะให้ความไว้วางใจหรือเปล่าครับถ้าเป็นผมนะหนีไปไกลๆเลยอืมตอนเริ่มต้นความจริงใจก็ไม่มีแล้วจะมาเก็บไว้เป็นหอกข้างแคร่ทำไมใช่ไหมครับดังนั้นพี่น้องก็เอาไปพิจารณาในการเลือกตัวแทนดีๆแล้วกันนะครับว่าเขามีความละเอียดรอบคอบนะครับในเรื่องของเอกสารมากน้อยเพียงใดพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาในการเลือกตัวแทนที่จะคอยดูแลพี่น้องต่อไปในระยะเวลายาวๆเลยเนี่ยจะได้ไหมฝากไว้ให้คิดครับ